ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ งานนี้ถนนเส้นหนึ่งเนี่ยประมาณสัก สี่สิบ กว่าปีแล้ว เขาบอกว่ามันเป็นหลุมเป็นบ่อไม่ได้รับการซ่อมแซม สุดท้ายต้องร้องเรียนเข้ามากับเที่ยงร้องทุกข์ติดตามเพิ่มเติมกับพี่จัดครับ
เที่ยงร้องทุกข์กลับมาอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาว่ากันด้วยปัญหาคลาสสิกนั่นก็คือปัญหาถนนลูกรังครับแต่ว่าถนนลูกรังที่นี่ที่ตำบลพิงพวยอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษชาวบ้านร้องเรียนเข้ามาครับบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเข้าไปพิจารณากันหน่อยเถิดว่าถนนเส้นนี้ยาวนานกว่า สี่สิบ ปีมาแล้วมันยังกลายเป็นถนนลูกรังอยู่เลยอ่ะแล้วคนอยู่แถวนั้นหลายหลังคาเรือนครับได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเวลาฝนไม่ตก แล้วฝุ่นมันคลุ้งขึ้นมาเขาบอกว่าปริมาณฝุ่นที่ฟุ้งขึ้นมาเป็นสีน้ำตาลบ้างหรือว่าสีแดงบ้างเนี่ยมันสร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่อยู่แถวนั้นครับโดยเฉพาะใครก็ตามที่เป็นลูกเด็กเล็กแดงกำลังเดินทางไปโรงเรียน เปิดเทอมมาใหม่ไปร้านในตลาดมาซื้อเสื้อนักเรียนมาสีขาวผ่องเลยขาวผ่องเป็นยองใยแวบกระแทกตาเลยกระแทกตาเลยอ่ะเหมือนกับโฆษณาแบบผงซักฟอกในทีวีแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับแต่พอเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนไปถึงโรงเรียนปั๊บตอนเข้าแถวเคารพธงชาติคุณครูมองไปตกใจทำไมเด็กบางคนใส่เสื้อสีแดงมาโรงเรียนอ๋อไม่ใช่ฮะปรากฏว่ามันคือเสื้อนักเรียนของเขาแต่ว่ามันโดนฝุ่นสีแดงไปหมดครับแล้วนอกเหนือจากเสื้อนักเรียนยังไม่พอนะฮะ มันกลืนกันครับเพราะถุงเท้านักเรียนก็สีขาวดังนั้นเด็กนักเรียนที่เดินทางออกมาจากบ้านผ่านถนนเส้นนี้ไปถึงโรงเรียนครูจะรู้ทันทีว่าเด็กเนี่ยมาจากหมู่บ้านแห่งไหนเพราะมันต้องผ่านไอ้ถนนเส้นนี้ไงครับคุณผู้ชมครับ สี่สิบกว่าปีหน้าแล้งลำบากหน้าฝนถนนก็เป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนโลกพระจันทร์ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ยิ่งเกิดอุบัติเหตุง่ายแล้วร้องเรียนจริงๆครับเพราะว่ากรณีนี้นั้นคนที่เดือดร้อนคือนักเรียน คนที่เดือดร้อนเป็นหลักคือเยาวชนของชาติคืออนาคตของชาติ ไอ้เรื่องเสื้อสีขาวแล้วกลายเป็นสีแดงมันดูเป็นเหมือนเรื่องโจ๊ก แต่ถ้าเทียบกันกับเรื่องสุขภาพแล้วมองให้ลึก ฝุ่นที่ทำให้เสื้อขาวกลายเป็นสีแดงได้ ฝุ่นที่ทำให้รองเท้าถุงเท้าสีขาวกลายเป็นสีแดงได้ ถ้าสแกนเข้าไปในปอดของเด็กเข้าไปในรูจมูกของเด็ก สีที่เราเห็นนั้นเป็นสีอะไร ในเมื่อมันเข้มเหลือเกินแม้กระทั่งเสื้อยังเปลี่ยนสีได้ปอดน้องๆจะเป็นอย่างไรคิดในระยะยาวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เลยครับตำบลพิงพวยอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษไปดูสภาพจริงว่าเขาเดือดร้อนกันจริงๆอย่างที่ผมบอกไป นี่คือเที่ยงร้องทุกข์วันนี้นะครับอย่าลืมครับว่าถ้าท่านมีทุกข์นั้นส่งทุกข์ของท่านเข้ามาได้ตามที่อยู่ดังกล่าวนี้ ทุกข์ของท่านคือทุกข์ของเราและนี่คือเที่ยงร้องทุกข์ครับ เห็นฝุ่นแล้วโอ้ยคัดจมูกแทนเลยอ่ะ
เนาะ ละแองมากเยอะมากอ้าวขอบคุณนะฮะพี่จัดครับ
ครับ อืม
แล้วคุณผู้ชมมีทุกอะไรร้องมาได้ในเที่ยงร้องทุกข์นะฮะ
ครับ ผมจั๊ด ธีมะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องวัน สามสิบเอ็ด จะได้ทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงกับข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ